สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Random กับราศีที่กำลังจะติดต่อคุณกลับมาค่ะ หัวข้อเน้นย้ำนะคะ ราศีอะไรหนอที่กำลังคิดแล้วคิดอีก และพยายามที่กำลังจะติดต่อกับคุณด้วย และก็คุณก็กำลังตั้งตารออยู่ด้วยแหมอาจจะเป็นเหตุผลของความรัก ความห่าง ความคิดถึง หรือว่ารักทางไกล หรือว่ากำลังโกรธกันงอนกัน เราก็อยากให้เขามางอนง้อเนาะ เพราะฉะนั้นพลังงานนี้จะตอบโจทย์ว่าราศีอะไรกำลังจะติดต่อคุณเข้ามาในเร็ววันนี้ค่ะ เจ้าของพลังงาน random นี้นะคะ เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุน้ำ ธาตุน้ำประกอบไปด้วย 3 ราศี ราศีมีน ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ ลัคนามีน ลัคนาพิจิก แล้วก็ลัคนากรกฎ เรามาร่วมฟังพลังงาน random นี้ไปพร้อมๆกันค่ะ มา ขออนุญาตเป็นตัวแทนหยิบให้ว่าราศีอะไรที่คิดอยู่นั่นแหละ แล้วก็เอ๊ะหรือจะติดต่อคนดีไม่ติดต่อคนดีนะคะ ขอดูเกณฑ์ราศีผูกพัน ขอดูเกณฑ์นักษัตรผูกพันเนาะเพื่อให้คุณได้รู้ว่าเขาและเธอคนนั้นเป็นใคร และอาจจะเหมือนการดูดวงส่วนตัวไปเลยหรือเปล่าอ่ะเรามาว่ากันนะคะ เขาและเธอคนนั้นมีเกณฑ์ผูกพันกับคุณเป็นกลุ่มที่อยู่ในราศีเดียวกันกับคุณค่ะ ราศีมีน ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกรกฎรอเขาอยู่หรือเปล่าคะอ่ะขออีกสัก3ราศีนะคะ เป็นกลุ่มคนนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มรา จะบอกว่าเดี๋ยวขอดูอีกใบนึงนะ โอ้โห ชื่นมื่นอยู่นะ ภาพรวมน่าจะมีเกณฑ์การติดต่อนะ แล้วก็มีกลุ่มคนที่อยู่ในราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู แสดงว่าเขาและเธอคนนั้นกำลังมีใจที่จะติดต่อคุณนะคะ ไพ่ออกมาในทิศทางที่ดีมี King of Cup นะคะ มีพลังงานของความรักความเมตตานะคะ มีการกลับคืนมา การพบเจอการผูกสัมพันธ์เนาะ การรอคอยการสิ้นสุดนะคะ นี่คือไพ่เดทนะ ถ้าทุกคนงงว่า อุ้ยทำไมไพ่เดทดูสดใสจัง สิ้นสุดการรอคอยค่ะ พ้นวัฏจักรของการ กังวลใจ พ้นวิบากกรรม พ้น รอยต่อของความห่างนะคะ มันจะเกิดการกลับมาการหวนคืนเกิดขึ้น เขาเรียกว่าเมื่อสิ่งไหนตายไปสิ่งใหม่ก็จะงอกเงย เมื่อต้นไม้ตายไปเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ที่ตกลงมาในตอนแรกก็จะงอกเงย นั่นหมายความว่าถ้าคุณรอคอยใครสักคนอยู่นะคะ เขาตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะติดต่อกลับมานะคะ ไพ่พลังงานจึงเป็นภาพรวมที่ดีนะคะ ไม่ได้น่ากลัวเลย พลังงานสื่อออกมาค่อนข้างดี การคิดถึงการชื่นมื่นมีโอกาสกลับมา คู่รักมีโอกาสที่จะติดต่อกลับมานะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ ใครก็ตามที่งอนกันอยู่เขาก็เตรียมมาง้อคุณแล้วนะคะ ไม่ได้ง้อมือเปล่าด้วย น่าจะมีข้าวของที่คุณถูกอกถูกใจมาง้อด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าให้ดูว่า เป็นกลุ่มคนที่นักษัตรอะไรนะคะนักษัตรที่เข้ามาผูกสัมพันธ์ในรอบนี้นะในบางคนอาจจะไม่รู้ราศีเขาถ้าคุณรู้นักษัตรนะคะนักษัตรที่เกี่ยวพันจะมีนักษัตรขาลนักษัตรเถาะนักษัตรชวดนักษัตรกุลนะคะแล้วก็มะโรงฉลูนะอ่ะนี่คือนักษัตรที่เกี่ยวพันค่ะ มา ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะเปลี่ยนไพ่พลังงานชุดใหม่ค่ะเรามาตอบโจทย์กันดีกว่าว่า เกณฑ์อธิบายตรงนี้ยังไม่หมดเลยนะคะเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะมีตัวเลขที่ชี้ชัดว่าอาจจะเป็นเขาในเวลานี้นะคะมีตัวเลข4ตัวเดียวเลข4อาจจะมีความเป็นพุธกลางวันพุธกลางคืนในตัวตนของเขาหรือเปล่านะคะหรือว่าห่างกันตั้งแต่วันพุธนะแล้วก็อาจจะมีความผูกพันกับคำว่าเมษานะคะอาจจะเป็นช่วงที่เราเคยเลิกกันไปแล้วนะคะเขาอาจจะมีเกณฑ์ติดต่อกลับเข้ามาหรือกลับมาคืนดีหรือจะมีเกณฑ์ติดต่อทั้งหมดที่นี้ขึ้นอยู่กับฐานของคู่แต่ละคนนะคะบางคนเป็นเกณฑ์การติดต่อเพื่อเคลียร์ใจบางคนเกณฑ์การติดต่อเพื่อกลับมาคืนดีบางคนเกณฑ์การติดต่อเพื่อกลับมาคุยธุระคุยงานขึ้นอยู่กับว่าคุณรอราศีพวกนี้รอเรื่องอะไรคำตอบคือเขาจะติดต่อกลับมาถ้ารอเรื่องงานก็ติดต่อกลับมาถ้ารอเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะคะในสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นก็จะมีเกณฑ์ติดต่อกลับมาพูดเรื่องนั้นนะคะมีเกณฑ์ติดต่อในเรื่องของความรู้สึกที่ดีค่ะไม่ได้มีพลังงานลบเลยอ่ะเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงนะคะว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะบอกแล้วนะมีเลข4เข้ามาเลข4อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขาด้วยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราห่างกันจำนวนวันจำนวนเดือนหรือจำนวนปีนะคะหรืออาจจะเป็นเลข4ที่อาจจะเป็นเลขท้ายเบอร์มือถือนะคะ4ตัวหลังทะเบียนรถนะคะหรือว่าอาจจะเป็นตัวเลข4ที่มันเป็นวันที่เราพบรักกันหรือวันที่เราจากกันมันก็อาจจะมีส่วนผสมตรงนั้นเลขที่บ้านชั้นฟลอร์คอนโดก็มีส่วนนะ มาเปิดใจกว้างๆค่ะเรามาขยายความกันดีกว่านะเพราะว่าพลังงานนี่เป็น random มันอาจไม่ตรงกับคุณหรอกค่ะแต่บางคนก็เข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียวยินดีต้อนรับเนาะบางเรื่องราวอาจจะเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วแล้วคุณมาฟังซ้ำหรืออาจจะเป็นเรื่องของปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นส่งผลต่ออนาคตนะคะคลิปพลังงานนี้ผ่านไปเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีหรือจะกี่ปีก็ตามถ้าคุณมาเจอในครั้งแรกให้ถือว่าเป็นคำตอบที่คุณต้องการได้เลยในเวลาปัจจุบันนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าเอ๊ะพลังงานนี้เป็นอย่างไรต้องบอกแบบนี้ค่ะ การที่เราได้ห่างกันหรือว่าต่างคนต่างได้ยุติในเรื่องของการติดต่อกันชั่วคราวหรือถาวรอะไรก็ตามเนาะ นั่นหมายความว่าพลังงานเนี้ยเขาคุ้นคิดมาอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วเป็น10ไม้เท้าแล้วค่ะเหนื่อยในการคิดเหนื่อยในการห่างแล้วก็เหนื่อยใจที่ต้องมานั่งคิดหรือนั่งทำงานหรือว่ามานั่งเป็นแบบว่าเหงาอะเศร้าเขาก็เลยรวบรวมพลังกายพลังใจเป็นที่สิ้นสุดถือว่าเป็นคำตอบที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ ว่าเขาจะติดต่อคุณกลับมาแล้วนะคะเขามีเรื่องราวมากมายที่อยากจะติดต่อพูดคุยกับคุณแต่พลังงานนี้มันเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะพูดคุยถึง ความเกี่ยวกับตัวเขาว่าเขาไม่มีพลังใจในการทำงานมากกว่านะคะที่เขาไม่ได้พูดคุยกับคุณนะ และเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตนี้มันไม่สดใสเลยและบวกกับว่าตอนนี้มันมีพลังงานของคนรอบข้างอะนะคะที่พยายามบอกว่าถ้ารู้ใจตัวเองว่าการที่เขาห่างคุณเนี่ยนะคะมันทำให้รู้สึกเศร้ามันทำให้รู้สึกไม่มีชีวิตชีวามันทำให้รู้สึกว่า พลังงานหดหายในเรื่องของการที่จะไปทำงานการใช้ชีวิตแบบเนี้ยอาจจะเป็นคนหวังดีคุณอาจจะเป็น เขาเรียกว่าหวังดีกับแฟนคุณนะคะนี่คือเรากำลังเปิดพลังงานแฟนคุณอาจจะเป็นแบบว่าราศีเหล่านี้อาจจะได้รับการแนะนำจากบุคคลใกล้ชิดคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาหรือครอบครัวหรือเพื่อนอย่างเงี้ยบอกว่าถ้าลูกไม่สบายใจหรือว่าถ้าเธอไม่สบายใจก็ติดต่อกลับมาหาคุณสินะคะมันก็เลยเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่เขาได้รับแรงสนับสนุนว่าถ้ารู้ว่า มันทำงานแล้วไม่มีความสุขรู้ว่าต้องอยู่คนเดียวแล้วมันเศร้าก็ติดต่อกลับมาหาคุณเถิดเนี่ยแหละค่ะนี่คือสิ่งที่เขาประมวลผลออกมาในเวลานี้ แต่เขารู้สึกว่าการติดต่อกับคุณนั้นน่ะมันอาจจะเป็นการติดต่อที่ดูยากลำบากตรงที่ว่าเขาคิดว่าคุณจะปิดกั้นเขาหรืออาจจะพูดจาที่ไม่น่ารักใส่เขาหรือว่าอาจจะ กลายเป็นปัญหาหรือกลายเป็นทะเลาะกันซ้ำนะคะเขามีความกังวลในการเริ่มต้นที่จะมา ทักทายหรือว่าเริ่มต้นคุยกับคุณทั้งที่พลังงานด้านบนเนี่ยแถวบนเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังงานที่เขาเหมือนกับว่าเขาต้องการเริ่มต้นคุยจริงจังแล้วนะแล้วต้องการกลับมาพูดคุย ในพื้นฐานของความสุขด้วยในมิตรภาพที่ดีด้วยในอารมณ์ที่ดีด้วยนะคะเนี่ยเขาเรียบร้อยแล้วแต่เพียงแต่ว่าเขากังวลใจที่จะต้อง เข้ามาหาคุณเท่านั้นเองเพราะอะไรเขาถึงกังวลใจ เขากังวลใจว่าคุณจะปฏิเสธการเข้าหานะคะแต่เขาก็เชื่อว่าเหมือนเขารู้นิสัยคุณด้วยเขาก็เชื่อว่า มันน่าจะดีกว่าการที่เขาจะอยู่แบบเนี้ย เพราะเขาไม่มีความสุขค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะลองสักตั้งหนึ่งนะลองสักตั้งหนึ่งแล้วเขาก็มีความหวังลึกๆอีกนะคะว่ามันน่าจะเป็นข่าวดีนะคะในการที่เขาจะพูดคุยกับคุณน่ะมันน่าจะเป็นข่าวดีมีหลายคนนะคะเชียร์ให้เขากลับมาคุยกับคุณเนาะสนับสนุนให้เขากลับมาคุยกับคุณหรือกลับมาตกลงหรือมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาอะไรกับคุณเขาจึงตัดสินใจอยากติดต่อกลับมาแล้วเขาก็มีความหวังลึกๆว่ามันจะได้รับข่าวดีนะคะมา ติดต่อมาแน่นอนนะคะ เพียงแต่รอเวลาเท่านั้นเองนะคะ การติดต่อครั้งนี้เขามีเจตนาที่จริงจังแล้วก็จริงใจด้วยนะคะ แล้วพอเขาตัดสินใจที่จะติดต่อคนรอบข้างเขาหลายๆคนก็รู้สึก ดีใจไปกับเขาด้วยว่าดีแล้วแหละ กลับมาติดต่อคุณเถอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังคลี่คลาย เขากลัวเรื่องอะไร ขอดูซิเขากลัวเรื่องอะไร เขากลัวว่าการติดต่อการคุยกับคุณมันจะไม่ราบรื่นเมื่อเขากลัวแบบนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปคืออะไรเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดนะ เขากลัวว่าจะไม่ราบรื่นเขากลัวว่าจะไม่ได้รับข่าวดีทีเนี้ยไอ้ไพ่ตรงเนี้ย ถ้าเป็นการดูดวงแบบภาพรวมเนี่ยจะไม่ได้ชี้วัดว่าเขามีความผิดอะไรแต่เขารู้ว่าเขาตัวเขาว่าทำอุปสรรคเกิดขึ้นหรือว่าทำปัญหาเกิดขึ้นเขาจึงกังวลใจนะ เรามาดูว่าถ้าในเรื่องของความรู้สึกนะคะตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรที่จะกลับมาติดต่อกับคุณนะคะ เขารู้สึกดีดีกว่าตอนที่เขาห่างกับคุณอีกนั่นหมายความว่าเขาพร้อมที่จะติดต่อกับคุณและรู้สึกดีมากๆนะคะ และเขาก็รู้สึกอยากเริ่มต้นอยากมีความสุขเขาจะทำครั้งเนี้ยเขาจะติดต่อกับคุณครั้งนี้ให้ดีที่สุดแสดงว่าเขาจะมีเกณฑ์การติดต่อเพราะว่า ชีวิตเขาอะมันไม่สดชื่นที่ไม่มีคุณนะคะเขาปรารถนาและเขารู้สึกว่าเขาทำให้ สิ่งมีค่าหลุดมือไปแล้วพอเขามานั่ง อยู่คนเดียวเขาจึงได้คิดแล้วว่าเฮ้ย มันไม่มีความสุขสู้อยู่กับคุณไม่ได้หลายๆคนที่มาเป็นมิตรกับเขาเนี่ยก็พยายามเชียร์เนาะนะคะ The Lover ค่อนข้างเด่นไปทางพลังงานด้านความรักนะถ้าเด่นไปด้านพลังงานความรักเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวเขาอาจจะมีความผิดที่ทำต่อคุณในเรื่องของความสัมพันธ์จะด้วยไม่มีเวลาให้แล้วมีปากเสียงหรือการกลับไปคุยกับใครสักคนที่คุณไม่ชอบหรือว่าอาจจะเผลอไผลหรือว่าเจ้าชู้หรือโลเลอะไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วว่าถ้าถือครั้งนี้นะคะมันมองว่าเขาอาจจะทำผิดอะไรไปก็ตามเนี่ยแต่มันเหมือนกับพลังงานของเขาเนี่ย มัน เขาบอกเขาไม่ได้ผิดมหันต์นะหรือว่าเป็นการผิดครั้งแรกอะค่ะเขาเลยรู้สึกว่ามันน่าจะขอโอกาสกับคุณได้มันจะเป็นอารมณ์ของการเหมือนผิดครั้งแรกไม่ได้ผิดหนักหนาแต่เราแค่มีปากเสียงกันหรือเขาเผลอพูดตะคอกคุณไปอะไรแบบนี้ค่ะจนเกิดทำให้เราต้องห่างกันค่อนข้างไปด้านความรู้สึกด้านความรักนะ Hermit เขาคิดแล้วคิดอีกทบทวนแล้วทบทวนอีกค่ะเขาก็เลยมองว่าการที่คุณเป็นคนรักมันเป็นสิ่งที่ดีอะเนาะ และการที่เขาต้องอยู่คนเดียวมันเป็นสิ่งที่เขาเหงานะคะเพราะฉะนั้น งอนกันทะเลาะกันกับคุณก็ดีกว่าไม่มีอะไรแล้วบวกกับว่าถ้าเขาเป็นคนผิดอะไรเนี่ยเขาก็ยินดีขอโทษอยู่แล้วนะคะเป็นพลังงานที่ดีเนาะ แล้วการที่เขาจะมาขอโทษคุณเนี่ยเขาจะติดต่อคุณกลับมาด้วยพลังงานที่ดีแบบนี้นะคะเขาเจตนาที่จะเริ่มต้นทำสิ่งอะไรใหม่ๆเขาจะเปลี่ยนตัวเองเลยค่ะแบบหน้ามือเป็นหลังมือเขาพยายามที่เขาจะมาปรับตัวเองทั้งหมดอะไรที่มันเคยพังทลายอะไรที่มันทำให้ความรักมันแตกร้าวเนี่ยเขาจะกลับมาเพื่อรื้อฟื้นแล้วก็กลับมาเยียวยาหัวใจคุณด้วยแล้วก็กลับมาสร้างความรักเริ่มต้นปลูกต้นรักกันใหม่นะคะแสดงว่าเขาอยากจะเปลี่ยนหน้าเขาเรียกเปลี่ยนตัวเองหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อปรับเข้าหาคุณเลย ขอเพียงแค่คุณเปิดใจแล้วก็ยอมรับแล้วก็ไม่มีทิฐินะคะนี่คือพลังงานที่เขาคาดหวังนะคะเขากลัวคุณอย่างเดียวเลยกลัวว่าคุณจะไม่ตอบรับกลัวคุณว่าจะไม่พูดคุยด้วยกลัวคุณตะคอกกลับ แล้วถ้าคุณตะคอกกลับเนี่ยเขาจะมีความอดทนแค่ไหนถ้าคุณตะคอกกลับเนี่ยเขาจะสับสนเขาจะไม่กล้าไปต่อนะคะแต่เขาจะลองหลายๆครั้งนะคะเพื่อที่จะพยายามให้ชนะใจคุณแสดงว่าเขาพร้อมแบบซีโรราบอะแบบยอมใจ แปรไต ยอมหมดใจยอมเปลี่ยนตัวเองก็ยอมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะมีเกณฑ์ติดต่อกลับเข้ามาแบบนั้นถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวคู่แต่งงานแล้วเกิดการหย่าร้างเชื่อว่าเขาจะกลับมารับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะเขาจะกลับมานับหนึ่งใหม่กับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้เกิดขึ้น10ดาบนะคะ แต่ถ้าคุณปฏิเสธเขาโดยไร้เยื่อใยนะคะเมื่อเขามาพยายามพูดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเขาลองหลายรอบเลยที่จะพูดคุยกับคุณอย่างเงี้ยลองหลายรอบเลยคุณก็ยังมีพลังงานลบนะเขาก็เหมือนตายทั้งเป็นเขาก็จะเคารพการตัดสินใจของคุณแล้วก็ยอมแพ้ไปแต่ในกรณีเนี้ยคุณกำลังรอการติดต่อเขาอยู่เขาจึงคิดมุมของเขา เมื่อเขาคิดมุมของเขาเป็นแบบนี้เขาจะยอม เขาเรียกว่ายอมพูดคุยกับคุณต่อให้คุณจะปฏิเสธเขาเขาก็จะยอมหลายๆครั้งจนเขาอะเหมือนหมดใจอะหมดแรงอะเขาก็จะหยุดแล้วก็เป็นการหยุดถาวรนะอันนี้บอกก่อนเป็นการจากกันโดยถาวร ทีนี้นี่คือแผนการของเขานะตอนนี้เขารักคุณมากไหม เขารักคุณมากเลยได้ไพ่ใบเดียวกันกับใบแรกแล้วค่ะ นะคะสี่ไม้เท้าเลยนะคะไพ่ใบแรกนี่มีภาพคู่รักไพ่ใบนี้คือการไปอยู่ด้วยกันเลยนั่นหมายความว่าเขารักคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นร่วมการทำงานด้วยกันนะคะหรือว่าเป็นหุ้นส่วนสัญญาที่คุณอยากรู้คำตอบก็จะมีเกณฑ์อยากกลับมานะหรือว่าเป็นคนรักก็อยากกลับมาเป็นคู่แต่งงานแยกทางกันก็อยากกลับมานะคะเป็นพลังงานที่ดีอยากมาปักหลักปักฐานอยากมาเริ่มต้นใหม่อยากมานับหนึ่งใหม่แต่อย่างที่บอกค่ะ คุณต้องระวัง คุณตกลงกับตัวเองดีๆ คุณอยากให้เขากลับมาคุณก็อย่างงอนเวอร์นะคะ พยายาม เขาเรียกว่าอย่าทำอะไรตรงข้ามใจอีกแล้วครั้งนี้ถ้าเขาไปจากคุณเขาไปจริงๆคือเขาหมดแรงจริงๆหมดใจจริงๆต่อให้เขาผิดเขาก็พยายามแล้วไงนะคะทีนี้อยู่ที่ keyword ก็คืออยู่ที่ตัวคุณด้วย ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณต้องการให้เขากลับคืนมาอยากพูดคุยอยากอยู่กับเขา งอนพอประมาณ ให้เขาง้อแค่ครั้งเดียวแล้วอีกครั้งคุณก็กอดกันได้ละนะอันนี้คือการเตือนในพลังงานของคุณนะ ทีนี้เรามาดูพลังงานของคุณกันบ้างนะเรามาดูซิว่าคุณจะคิดอ่านยังไงเมื่อเขามาง้อนะคะอารมณ์คุณยังเป็นแบบไหนนะ เนี่ยเป็นอารมณ์ที่เขาคิดนะคะเขาคิดเขาก็จินตนาการเขาก็วางแผนของเขาในการเข้าหาคุณมาดูตัวคุณกันดีกว่า ตัวคุณรอการติดต่อจากเขาอยู่แล้วค่ะรอให้เขาติดต่อมาส่งสัญญาณกริ๊งมาหรือโทรเข้ามาหรือไลน์เข้ามาหรือว่าจะเป็น เขาเรียกว่าการติดต่อช่องทางใดโซเชียลใดๆก็ตามคุณรอทุกช่องทางเลยแสดงว่าใจคุณรอนะเมื่อใจคุณรอใจคุณเปิดนะคะการเขาเรียกว่าการยอมรับการให้อภัย การ เต็มใจที่จะ กลับมาคืนดีค่อนข้างสูงนะคะเพราะคุณได้รู้สึกแล้วว่า เวลาที่เรารักกันมันดีกว่าคุณก็รอเขาอยู่นะคะคุณจะเล่นตัวไหม คุณไม่เล่นตัวเลยขอแค่เขามาพูดคุยหรือมาหาก็ได้หรือติดต่อช่องทางใดก็ได้คุณไม่ได้เล่นตัวเลยแต่พอเมื่อเขากลับมาคุณกับเขาจะมีข้อตกลงที่เป็นเรื่องราวที่ชัดเจนอย่างหนักแน่นในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะแม่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะใจคุณรอเนาะ เมื่อกลับมารักกันแล้วสถานการณ์หัวใจคุณจะเป็นอย่างไรโอ้โห ก็ยังคงกังวลใจหวาดระแวงกลัวปัญหาซ้ำรอยอย่างนี้ค่ะ ถ้าคิดจะเริ่มต้นใหม่อย่าหวาดระแวงเนี่ยคุณในตำแหน่งเดียวกับแฟนคุณเลยแฟนคุณ10ดาบคุณ5เหรียญเนี่ยจนเจ๊งจบเจ้าอะไรของคุณเนี่ยคือคุณรู้สึกคุณเหมือนคุณจะตั้งข้อแม้ว่านะโอ้ยเสียงเหน่อตั้งข้อแม้ว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้ถ้าเขาอะทำไม่ดีก็คือเลิกเหมือนกันอ้าวนั่นหมายความว่ามันต้องรอพิสูจน์ใช่ไหมดังนั้นเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลอย่าเพิ่งไปกังวลรอก่อนรอดูเพราะว่าสถานการณ์ในใจของเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะปรับใหม่หมดเลย ดังนั้นคุณต้องให้โอกาสแต่คุณก็อย่าเอาตัวเองเป็นแกนโลกหรือเอาตัวเองเป็นแบบว่าบรรทัดฐานตัดสินว่าเขาต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้คราวนี้เขายอมจริงๆยอมมากๆเลยต่อให้คุณมีข้อแม้เขาก็ยอมแต่คุณก็อย่าจ้องจับผิดอย่าหวาดระแวงถ้าจะคิดจะเริ่มต้นใหม่ต้องปลูกต้นรักให้มันชุ่มฉ่ำนะคุณต้องเลิกคิดด้วยนะคะแล้วก็จะได้เริ่มต้นใหม่อย่างจริงจังนะคะขอดูคุณอีกหน่อย เห็นไหมคือคุณต้องดูการกระทำของเขาเป็นหลักอย่าเพิ่งคิดเองเออเองอย่าเพิ่งคิดไปไกลอย่าเพิ่งไปบอกว่ามีอีกครั้งเราจะเลิกกันแล้วพอมางอนกันนิดหน่อยคุณก็บอกเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันก็เป็นแบบเดิมหยุดพูดคำนี้ ให้ดูการกระทำของเขาใจเย็นๆหน่อยนะคะเพราะคุณก็รักเขานี่นะแล้วคุณต้องการให้เขาติดต่อมาอยู่แล้วนี่แล้วคุณจะทำให้มันเป็นเรื่องราวก็ไม่ได้เนาะคนผิดยอมรับผิดอันนี้ต้องให้อภัยกันบ้างนะแต่ก็มีข้อแม้ก็ได้แต่อย่าหยิบยกมาพูดซ้ำไปซ้ำมาน่ารำคาญนะคะอ่ะเราไปดูสถานการณ์เมื่อคุณทั้งคู่ในมุมมองของความรักเมื่อได้กลับมาคืนดีกันแล้วต่อไปจะเป็นอย่างไรจะใช้เวลาในการปรับตัวไม่นานค่ะและทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะแต่ต้องระมัดระวังนะคู่นี้ความเคยชินนิสัยดั้งเดิมถ้ามันจะกลับมาขอให้รู้ว่าเราสองคนเนี่ยกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะก็ปรับมุมมองปรับทัศนคติกันใหม่ความรักใบที่2นะคะมีข้อแม้มีข้อตกลงเกิดขึ้นไม่แปลกค่ะเพราะครั้งนี้คือการกลับมานะคะ และต่อมาค่ะเขาจะทำเต็มที่ให้ดีที่สุดเป็นรูปธรรมที่สุดและเขาก็จะไม่อยากที่จะต้องจากคุณไปเนาะแต่ครั้งหนึ่งเนี่ยแต่ครั้งเนี้ยเขาก็อยากให้คุณคอยให้กำลังใจเขาด้วยนะคะเขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนเนาะ Temperance เนาะการปรับสมดุลการปรับความรู้สึกการปรับใจนะคะการโอนอ่อนผ่อนปลนซึ่งกันและกันต้องเกิดขึ้นนะคะเทวดาเริ่มอวยพรและ เมื่อเขาโอนอ่อนมาเราโอนอ่อนไปเสมอภาคกันทั้งคู่นะคะความรู้สึกความผูกพันจะได้ไปต่อนะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ King of Cup นะคะรอบนี้จะได้ครองรักกันจริงๆจะได้เข้าใจกันจริงๆมันจะมีเรื่องราวใดๆที่จะเป็นอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นอีกไหมถ้ากลับมาแล้วโอเคเราเรียนรู้กันแล้วเราไปดูอุปสรรคขอสัก3ใบสิมันจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นกับเรา อุปสรรคคือนิสัยความมั่นใจในเหตุผลของตัวเองอุปสรรคนี้ต้องระมัดคิดว่าฉันรู้นะอย่างนั้นอย่างนี้ฉันเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้แล้วเห็นด้วยตาไหมอันนี้ต้องระวังอย่าเชื่อมั่นในเหตุผลนะคะและอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางระมัดระวังการเอาแต่ใจตัวเองค่ะคู่นี้ต้องระมัดระวังการเอาแต่ใจตัวเองนะคะไพ่ใบต่อมา The Moon ค่ะการเอาแต่ใจตัวเองหรือการคิดมากกังวลใจกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดนะคะการมองคู่เราในแง่ที่เอาแต่เรื่องผิดในอดีตมาปนเปกับปัจจุบันจะทำให้เราทุกข์อันนี้ระมัดระวังปัญหานี้ ถ้าคุณตัดปัญหา2ปัญหานี้ได้ความรักของคุณจะ happy ending ความรักของคุณจะเป็นความรักที่สมบูรณ์นะคะ เขาเรียกว่าสุขสมบูรณ์เลยทีเดียวดังนั้นอุปสรรคมี2เรื่องระมัดระวังนิสัยที่เป็นนิสัยแบบว่าการไม่ยอมกัน ความมั่นใจในตัวเองนะคะ กับการคิดมาก ความกังวลใจ คิดก่อน คิดนำร่อง คิดเองเออเอง คิดในสิ่งที่มันไม่เกิด คุณตัดประเด็นนี้ และอย่าขุดคุยเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ อันนี้ถ้าคุณทำได้นะ 2 ข้อนี้นะคะ อุปสรรค 2 ข้อนี้ทำได้ พังมันได้ ลบมันทิ้งได้ ความสุขสมบูรณ์ ความสุขนะคะ เขาเรียกฟ้าหลังฝนที่สุขสบายใจก็จะเกิดขึ้นอ่ะโชคชะตาอยากกล่าวอะไรกับคุณ เห็นไหมว่ามีไพ่เดทนะคะ มันมีการงอกเงยของความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้น ดังนั้นให้โอกาสกันนะ เขาติดต่อกลับมาแน่นะ ยิ้มได้เลยอ่ะโชคชะตาอยากจะบอกอะไร ขอสักหนึ่งใบ ช่วงนี้มันเป็นนาทีทองนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีอีกครั้งหนึ่งที่คุณจะได้รับมันกับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งและกลับมาเพื่อสมานฉันท์แบบนี้ ดังนั้นนะคะ จงใช้โอกาสทองนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ จงมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็ทำให้มีความสุข แล้วก็สร้างความรักให้มีความมั่นคงในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน สร้างสถาบันความรัก แล้วก็สร้างสถาบันครอบครัวให้ดี ถือว่าเป็นโอกาสทองค่ะ โชคชะตาบอกแบบนี้ จกฉวยใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็จะจบ ถือว่าจบแบบดีค่ะ จบแบบดีตั้งแต่ 3 ใบแบบว่าสุ่มเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วตรงราศีถือว่าใช้ได้ แล้วพอมาไพ่ชุดใหญ่เนี่ยพลังงานก็จบไปในทิศทางที่ดีค่ะ ไม่ได้เลวร้ายอะไร แสดงว่าคุณมีความหวังรอการติดต่อนะคะ ใครรู้สึกอยากจะสนับสนุน random นี้รู้สึกสร้างพลังงานบวก แล้วก็ทำให้เราได้มองแฟนเราหรือว่าใช้ชีวิตในอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่มันดู โอนอ่อนผ่อนตามกันนะคะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณเป็นการสนับสนุน random นี้ได้เลย หรืออาจจะดูในรายละเอียดนะคะ มีการแบ่งปันในการทำบุญในเรื่องของทุนการศึกษานะ หรือใครอยากจะแชร์นะคะ สร้างพลังงานสร้างปาฏิหาริย์ขอให้ผู้แชร์ได้พบความรักที่ดี ขอให้ผู้แชร์ได้สร้างฐานแห่งความรักที่มั่นคงนะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้ให้ที่ใจดีแบบคุณนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ